วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถนะครับ เป็นหลอดขั้ว H4 ของแบรนด์ philips ตัวนี้นะครับเขารับประกันสูงสุดถึง 12 เดือนเลยนะครับ หลอดไฟเดิมๆที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในกล่องนะครับเขาจะแถมถุงมือแล้วก็หลอดไฟ 2 หลอดแบบนี้มาให้นะครับ ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันที่ไม่ให้เลนส์เป็นรอยนะครับ ลักษณะหลอดไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวซิงค์ระบายความร้อนก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับไฟ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดขั้วหลอดไฟออกก่อนนะครับ ขั้ว H4 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดหลอดไฟอันเก่าออกมานะครับ ถอดซีลยางออกมา จะสังเกตว่ามีกิ๊บล็อกตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ปลดออกมาแบบนี้นะครับ ก่อนใส่หลอดไฟอันใหม่นะครับ ให้ถอดตัวซิงค์ระบายความร้อนออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ ใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเหมือนเดิม จากนั้นให้ใส่จุกยางกลับไปที่เดิมนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ซิงค์ระบายความร้อนต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้ว H4 นะครับสำหรับใครที่สนใจหลอดไฟหน้ารถยนต์สว่างๆมีคัตออฟคมๆนะครับ สามารถเลือกซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายได้เลยนะครับ